บทที่ 978 เมื่อคิดว่าตนเองเป็นอิสระเพียงระยะเวลาสั้นๆแล้วมาพบกับผู้คุม เขาก็รู้สึกเศร้าใจอย่างยิ่ง หากเป็นเพียงผู้คุมธรรมดา เขายังสามารถกลับมาได้ แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะไม่รู้จักเขาก็ตาม แต่เมื่อเผชิญหน้ากับสวีชิงเขาไม่กล้าที่จะยกผมตัวเองขึ้นเลย และทำได้เพียงหลบหนีด้วยพลังทั้งหมดที่เขามี ในความเป็นจริง มันเคยถูกสวีชิงฆ่าไปนับครั้งไม่ถ้วนและมันรู้ว่าวิธีการของสวีชิงโหดร้ายขนาดไหน นอกเหนือจากสิ่งอื่นๆ ความผันผวนของพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาทำให้มันหวาดกลัว และการกลืนกินของเงาสีดำ ยิ่งเมื่ออีกฝ่ายตื่นขึ้นมาทุกๆวันก็จะเหยียบตัวเองตายทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมา หลังจากประสบกับมันหลายครั้ง เกินไป เขาก็ไม่ได้ชินกับมัน แต่กลับเกิดความกลัวสวีชิงขึ้นมาอย่างมาก ในขณะนี้มันกำลังสั่นเทาจิตใจของมันกำลังสับสน และมันวิ่งหนีเร็วขึ้นไปอีก และสิงโตหินที่อยู่ตรงหน้ามันก็ยิ่งวิ่งหนีเร็วขึ้นไปอีก สวีชิงเดินออกไปอย่างช้าๆ พร้อมมองไปที่หัวและสิงโตหินที่กำลังวิ่งหนีอยู่ตรงหน้าเขาอย่างเย็นชา เมื่อไม่มีอิทธิพลของแดน 132 ความทรงจำมากมายเกี่ยวกับมันก็ผุดขึ้นมาในใจของเขาในช่วงเวลานี้เช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาคิดว่าเหตุใดเขาจึงชอบบทไม้ไผ่อยู่เสมอ แผ่นไม้ไผ่ที่เขาหยิบออกมาจากแดน 132 กลายเป็นสิ่งผิดปกติไปแล้ว พวกมันไม่เพียงแต่รวบรวมพลังแห่งเทพเจ้าเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยโชคลาภที่ถูกลืมเลือนอีกด้วย หลังจากถูกนำมาผสมกันและกองซ้อนกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลักษณะของแผ่นไม้ไผ่เหล่านั้นก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ฉันคิดว่าทุกๆ ครั้งที่ตื่นขึ้น ฉันจะคิดถึงสิ่งนี้ และอยากใช้พลังของแดน 132 เพื่อสร้างสมบัติล้ำค่าชิ้นหนึ่ง สวีชิงดูเหมือนจะจมอยู่กับความคิดเมื่อตะเกียงปีกโลหิตของวิญญาณแห่งความมืดปรากฏขึ้นเบื้องหลังเขา ด้วยการกระพือปีกความเร็วของเขาระเบิดออก และเขาก็เคลื่อนที่ไปได้หลายร้อยฟุต และปรากฏตัวขึ้นข้างหัว ความเร็วของเขาเร็วเกินไป และหัวมันก็รู้สึกเวียนหัว และในชั่วพริบตา มันก็เห็นสวีชิงปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน มันกรีดร้องทันที และท่ามกลางความหวาดกลัวที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันมองเห็นเท้าที่ยกขึ้นของสวีชิง ไอ้หยามันเกิดขึ้นอีกแล้ว หัวของมันคร่ำครวญและมันหลับตาลงโดยสัญชาตญาณ ในขณะต่อมามีเสียงระเบิดเกิดขึ้น เท้าขวาของสวีชิงตกลงมาและกระแทกหัวโดยตรงจากนั้น เขาจึงมองดูสิงโตหินที่อยู่ไกลออกไปด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึกและพูดจาอย่างสบายๆ กลับมาที่นี่สิ สิงโตหินในระยะไกลหยุดนิ่งและสั่นอย่างรุนแรง มันต้องการที่จะวิ่งหนีต่อไป แต่ก็ไม่กล้าที่จะทำ เมื่อคิดถึงประสบการณ์นับไม่ถ้วนของการถูกเผาจนตาย ในที่สุดมันก็หันกลับมาอย่างเชื่อฟัง กระดิกหางเหมือนลูกสุนัขและกระโดดกลับไปหาสวีชิงจากนั้นก็คุกเข่าลงพร้อมกับเสียงดังโครม สวีชิงจ้องมองสิงโตหินอย่างเย็นชา ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำที่ค่อยๆผุดขึ้นมาของเขา หรือเนื้อหาที่ปะติดปะต่อกันที่สลักอยู่บนแผ่นไม้ไผ่ที่ฉีกขาด สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้เขาเข้าใจว่าสิงโตหินนี้คือสัตว์แห่งสายลมของแดน 132 หากจะพูดให้ชัดเจนสัตว์แห่งสายลมคือสภาวะที่ถูกโชคช่วย และรูปลักษณ์ที่แท้จริงของมันคือสิงโตหินที่ไม่มีหัวตัวนี้ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อหัวนี้เห็นสวีชิง ครั้งแรกมันจึงโพสท่าและขอให้สวีชิงส่งมันไปหาสัตว์ลม มันต้องการที่จะเป็นหัวของสิงโตหิน ในขณะนี้เมื่อความคิดของสวีชิงเกิดขึ้นในใจของเขา เนื้อที่แหลกของหัวใต้เท้าของเขาก็รวมเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็ว และไม่นานมันก็ฟื้นคืนหลังจากที่มันปรากฏตัว มันก็พูดด้วยเสียงแหลมคมทันที นายท่านฉัน สวีชิงยกเท้าขึ้นและวางลงอีกครั้ง เสียงดังปังหัวก็แตกอีกครั้ง สิงโตหินตัวสั่นและหางของมันก็สั่นแรงมากขึ้น ในไม่ช้าหัวก็ฟื้นขึ้นมาและคร่ำครวญไม่หยุดหย่อน จบแล้วจบแล้วถ้าไม่มีการลืมเลือนของแดน 132 ชั้น ปัง มันพังอีกแล้ว เพียงเท่านี้ครึ่งชั่วโมงผ่านไปและหลังจากที่บทขยี้มัน 17 หรือ 18 ครั้ง สวีชิงก็จากไป แต่คราวนี้เมื่อเขาออกไปจากที่นี่ เขาไม่ได้เดินแต่ไปนั่งอยู่บนสิงโตหินที่ไม่มีหัว ส่วนหัวของเขานั้น มันถูกผูกไว้กับหางสิงโตหิน ขณะที่สิงโตหินก้าวไปข้างหน้าด้วยขาทั้งสี่ ขาหลังทั้งสองข้างของมันก็เตะหัวอยู่ตลอดเวลา แม้หัวจะโกรธแต่ไม่กล้าที่จะโกรธสวีชิงเลยสาปแช่งสิงโตหินต่อไป หลังจากได้ยินเช่นนี้ สิงโตหินก็ส่ายหางและเตะขาหลังแรงยิ่งขึ้น เดิมทีสวีชิงวางแผนที่จะฆ่านักโทษ2ตัวของแดน 132 แต่เห็นได้ชัดว่านักโทษที่ถูกคุมขังกับเทพเจ้ามาเป็นเวลานานแล้ว และภายใต้อิทธิพลของเทพเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกมันจึงมีการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดบางอย่าง หรืออาจกล่าวได้ว่าพวกเขาอยู่ภายใต้คำสาปพิเศษ และไม่ทราบต้นทุน คำสาปนี้ทำให้พวกเขาฟื้นคืนชีพอย่างรวดเร็วทุกครั้งที่พวกเขาตาย บทที่ 979 สวีชิงยังจำจุดนี้ได้ที่แดน 132 ก็เหมือนอย่างนั้น เนื่องจากเขาไม่สามารถฆ่าพวกมันได้ และไม่สามารถปล่อยให้พวกมันวิ่งหนีไปได้ด้วย สวีชิงจึงเพียงเก็บพวกมันไว้กับเขา แค่ภาพฉากนี้ก็ชั่วร้ายมากแล้ว สิงโตหินที่ไม่มีหัววิ่งเร็วมาก และเตะขาหลังอย่างแรง หัวที่ถูกผูกไว้กับหางส่งเสียงแหลม และสาปแช่ง ในขณะที่สวีชิงนั่งอยู่บนหลังสิงโตหิน ด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก บางครั้งเขาชี้ไปในทิศทางหนึ่ง แล้วสิงโตหินก็จะวิ่งไปทางนั้น ในขณะที่ท้องฟ้ากำลังจะสว่างขึ้นเมืองเฉาเซี่ยก็ค่อยๆปรากฏตัวเข้ามาในสายตาของสวีชิง เฉาเซี่ย หัวที่ฟกช้ำคายหินที่ถูกกัดที่ขาของสิงโตหินออกมา มองขึ้นไปทางเมืองเฉาเซี่ยกระพริบตาแล้วพูดขึ้นอย่างกระทันหัน นายท่านขอรับข้าพเจ้าขอรายงานเรื่องนี้ ขอรายงานว่าชายชราตายยากจากตระกูลตันชิงอยู่ในเขตปกครองเฉาเซีย ไม่เพียงแต่เขาอยู่ที่นั่นเท่านั้น แต่หัตถ์ของเทพแดน 132 ของเราก็อยู่ที่นั่นด้วยเช่นกัน สวีชิงยกคิ้วขึ้นและหันศีรษะมามองหัว ทันใดนั้นท่าทีประจบสอพลอของหัวก็ปรากฏขึ้น และน้ำเสียงของเขาก็ดูชอบธรรม นักโทษพวกนี้มันมากเกินไปแล้ว พวกเขาไม่มีความกตัญญูเลยเรือนจำแห่งนี้ดีต่อพวกเรามากแค่ไหน เรามีอาหารและเครื่องดื่มพวกเขาไม่ฆ่าเรา และพวกเขาก็ให้ที่พักแก่พวกเราด้วย เราจะหาสถานที่ที่ดีเช่นนี้ได้ที่ไหนในโลกที่วุ่นวายเช่นนี้ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว พวกเขาหนีออกมาจากเรือนจำต่างหาก ท่านครับ จริงๆแล้วผมอยู่ห่างบ้านมาสักพักแล้ว และผมคิดถึงชีวิตในคุกมากทุกครั้งที่ผมคิดถึงเรื่องนี้ ผมจะรู้สึกเศร้าใจมาก ดังนั้นจิตใจที่เที่ยงตรงของผม จึงบอกผมให้แจ้งเรื่องนี้กับท่าน ท่านครับ จริงๆแล้วผู้ที่เป็นผู้นำการหลบหนีจากคุก คือชายแก่ตายยากจากตระกูลตันชิงต่างหาก สวีชิงได้ยินดังนั้นก็มองไปที่เมืองเฉาเซี่ยอย่างครุ่นคิด ในฐานะเลขานุการผู้ดูแลวัง เขาไม่เพียงแต่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลรายงานการรบทั้งหมดของเขตเฟิงไห่เมื่อนานมาแล้วเท่านั้น แต่ยังรู้รายละเอียดของการล่มสลายของแผนกเรือนจำในวันนั้นอีกด้วย การล่มสลายของกระทรวงยุติธรรมอาญาเป็นผลมาจากการหายไปอย่างกระทันหันของค่ายกลปราบปราม จากนั้นวิญญาณอาวุธอาถรรพ์ที่แปลงร่างโดยแผนกเรือนจำได้ปลุกความทรงจำของมันขึ้นมาและระเบิดออกมา พยายามที่จะรวบรวมชิ้นส่วนของมันที่ถูกแยกออกจากกันเข้าด้วยกัน โชคดีที่ปรมาจารย์วังดาบกำลังนั่งอยู่ในเรือนจำในเวลานั้น และด้วยการกระทำของเขาและความช่วยเหลือของผู้ช่วยวังดาบ และในที่สุดพลังของอาวุธอาถรรพ์ต้องห้ามของเมืองหลวงมณฑลก็กลับมาใช้ได้อีกครั้ง สมองและร่างกายส่วนใหญ่ของร่างโคลนของเทพเจ้าที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ก็ถูกผนึกกลับคืนมาอีกครั้งในที่สุด อย่างไรก็ตามในระหว่างกระบวนการนี้ การเสียชีวิตของผู้ว่าการรัฐประจำมณฑลและการระเบิดของกรมราชทัณฑ์เกิดขึ้นพร้อมๆกันทำให้ทั้งมณฑลตกอยู่ในความโกลาหล และนักโทษจำนวนมากใช้โอกาสนี้หลบหนีรวมถึงร่างอวตารของเทพเจ้าจำนวนบางส่วนด้วย ในเวลาต่อมาข่าวกรองระบุว่านิ้วสองนิ้วและตาหนึ่งข้างหายไป แต่ขณะที่หลบหนีร่างกายเหล่านี้ก็ต้องแลกกับความสูญเสียและได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ในปฏิบัติการจับกุมนักดาบครั้งก่อน ได้มีการพบนิ้วหนึ่งนิ้ว และด้วยความช่วยเหลือของรองเจ้าวังดาบสองคน จึงสามารถปิดผนึกและจับกุมนิ้วดังกล่าวได้ ส่วนนิ้วและตาที่เหลือนั้นไม่มีเบาะแสและไม่มีใครรู้ว่าซ่อนอยู่ที่ไหน ที่จริงถ้ามีเวลานานกว่านี้ก็อาจจะเจอแล้ว อย่างไรก็ตามความเร่งด่วนของสงครามทำให้ผู้ถือดาบไม่มีเวลาเหลือมากนัก เมื่อมองดูตอนนี้หากสิ่งที่หัวพูดเป็นความจริงนิ้วของเทพแดน 132 ก็ต้องซ่อนอยู่ในเขตเฉาเซี่ย ขณะที่สวีชิงกำลังครุ่นคิดอยู่ในใจ หัวก็กระพริบตาอย่างรวดเร็ว และเขาก็มีความสุขในใจลึกๆ เขาคิดว่าถ้าสวีชิงออกไปหาชายชราตันชิง สวีชิงจะต้องถูกฆ่า และเขาก็จะเป็นอิสระ หรือไม่ก็จับชายชรานั้นมาได้ เช่นกัน แล้วแดน 132 จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง มิฉะนั้นเขาจะรู้สึกไม่สมดุลมาก เมื่อคิดว่าเขาถูกจับในขณะที่นักโทษคนอื่นในแดน 132 เป็นอิสระอยู่ข้างนอก และเขาคิดว่าไม่ควรมีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้คำพูดต่างๆ ก็ยังคงออกมาจากหัวทันที ท่านครับ หลังจากที่คุกระเบิดในวันนั้น ชายชราแห่งตระกูลตันชิงจากแดน 132 ก็ได้หลบหนีไปด้วยนิ้วศักดิ์สิทธิ์ สวีชิงมองไปที่หัวนั้นอย่างเย็นชาและพูดเบาๆ ฉันไม่ชอบได้ยินคำโกหก หัวนั้นสั่นและมันเปลี่ยนน้ำเสียงอย่างรวดเร็ว นั่นคือหัตถ์ของเทพมันชัดเจนว่ามีจิตสำนึกอิสระของมันเอง มันไม่ตอบสนองต่อการเรียกของร่างกายศักดิ์สิทธิ์อื่น แต่หนีไปกับชายชราตันชิงสิงโต และฉันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องติดตามไป นั่น ฉันได้ยินว่าตาแก่ตันชิงกำลังสื่อสารกับนิ้วระหว่างทาง ดูเหมือนว่านิ้วต้องการให้ชายชราวาดร่างกายให้เขา แต่เขาเป็นเทพเจ้าที่แตกต่างจากพวกเรา ดังนั้นชายชราจึงบอกว่าภาพวาดนี้ต้องใช้สีพิเศษ พวกเขาจึงไปที่เฉาเซี่ยเพื่อค้นหาซากดวงอาทิตย์ที่กล่าวกันว่าตกลงมาที่นั่น แล้วนำซากดังกล่าวมาใช้เป็นสีในการวาดภาพ คราวนี้หัวไม่กล้าซ่อนมันอีกแล้ว มันรู้ดีว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสวีชิงที่น่ากลัว มันจะต้องหลีกเลี่ยงการก้าวร้าวเกินไป หรือสายเกินไป มิฉะนั้น หากอีกฝ่ายคิดว่ากำลังโกหก ผู้ที่เสียหายก็คือคนคนนั้นเอง ดังนั้นในขณะนี้ไม่มีการปกปิดใดๆทั้งสิ้น และเขาได้บอกข้อมูลทั้งหมดที่เขารู้โดยละเอียด สวีชิงมองอย่างครุ่นคิด และลูบคอสิงโตหิน สิงโตหินร่ายมนต์อย่างรวดเร็ว และลมก็เริ่มพัดมา ความเร็วเพิ่มขึ้นมาก และมุ่งตรงไปที่เมืองเฉาเซี่ย เมื่อเขาเข้าไปใกล้ข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับเมือง ก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา มณฑลเฉาเซี่ยแตกต่างจากมณฑลอื่นๆในเขตเฟิงไห่ ที่นี่ไม่มีดินแดนมีเพียงหลุมลึกขนาดใหญ่มากแห่งหนึ่ง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่เกือบ 90% ของรัฐเฉาเซี่ยทั้งหมด หลุมลึกอันน่าทึ่งดังกล่าวตามตำนานเป็นสถานที่ที่ซากศพของดวงอาทิตย์ตกลงมาเมื่อเศษซากของเทพแห่งท้องฟ้ามาถึงเมื่อหลายปีก่อน ดังนั้นทั้งเฉาเซี่ยจึงดูเหมือนเหวที่ไม่มีก้นเหวแห่งนี้มืดมิดเหมือนกับทะเล และมีเพียงบางครั้งเท่านั้นที่สามารถมองเห็นภูเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่ในเหวได้ เกือบ80%ของภูเขาเหล่านี้จมอยู่ในเหวยอดเขาเล็กๆที่เปิดโล่งกลายมาเป็นที่อยู่อาศัยของชาวต่างเผ่าและมนุษย์ในรัฐเฉาเซี่ยตลอดหลายปีที่ผ่านมา ธรณีวิทยาของภูเขามีความพิเศษคือมีสีดำสนิทและมีผลึกแร่อยู่ว่ากันว่าหลังจากพระอาทิตย์ตกดินความร้อนที่เกิดขึ้นสูงได้เผาไหม้พื้นดินที่นี่ ภูมิประเทศที่มีเอกลักษณ์เฉพาะนี้เองที่ทำให้รัฐนี้มีวัสดุที่เรียกว่าไมก้าอยู่มาก ท่ามกลางภูเขาเหวจำนวนมากนั้นมียอดเขาขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเฉาเซี่ยซึ่งเรียกว่าภูเขาเฉาเซี่ยที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของศาลดาบของเขตเฉาเซี่ยอีกด้วย นอกจากนี้ลมสุริยะในมณฑลเฉาเซี่ยยังแรงกว่าพื้นที่โดยรอบอีกด้วยมีอยู่ตลอดปีในส่วนลึกของจังหวัดและไม่เคยสลายไป ทั้งหมดนี้ทำให้เขตเฉาเซี่ยกลายเป็นเมืองที่ไม่สามารถ teleport ได้และการบินก็ได้รับผลกระทบมากยิ่งขึ้นดังนั้นเพื่อเป็นการตอบสนองต่อปัญหานี้เรือข้ามฟากขนาดใหญ่ที่ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับการล่องเรือในเหวจึงได้รับการพัฒนาขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพื่อให้บริการเรือข้ามฟากแก่ผู้ฝึกฝนทุกเผ่าพันธุ์ ในเวลาเดียวกันเนื่องจากการมีอยู่ของเครื่องมือเวทขนาดใหญ่ชิ้นนี้จึงมีท่าเรือจำนวนมากอยู่บริเวณขอบของรัฐเฉาเซี่ย ในขณะนี้สวีชิงกำลังเดินไปยังท่าเรือขนาดกลางแห่งหนึ่งรูปร่างหน้าตาของเขาเปลี่ยนไปรวมถึงออร่าของเขาด้วยในส่วนของสิงโตหินและหัวก็เปลี่ยนรูปร่างอย่างเชื่อฟังภายใต้การจ้องมองของเขาด้วย ท่าเรือในระยะไกลดูคล้ายกับอาคารในเจ็ดเนตรโลหิตท้ายที่สุดแล้วเหวแห่งนี้ก็ไม่ได้ต่างจากทะเลมากนักในบางแง่มุมและสีสันก็ดูเหมือนกันหมด สามารถมองเห็นเขื่อนยาวตรงทอดยาวจากท่าเรือเข้าไปในเหวอันมืดมิดจนกลายเป็นท่าเทียบเรือแต่ไม่มีเรือใดๆจอดอยู่รอบๆอย่างไรก็ตามที่ท่าเรือก็มีผู้ฝึกฝนรออยู่หลายคนแล้วในบรรดาผู้ฝึกฝนเหล่านี้มีมนุษย์เพียงไม่กี่คนและส่วนใหญ่เป็นต่างเผ่าพันธุ์ที่มีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกัน เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้เสียงวุ่นวายก็ดังขึ้นในหูของสวีชิง